รีวิวเครื่องฟอกอากาศจากค่าย เอ เจ กันครับ ความเร็วในการฟอกอากาศของเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับก็อยู่ที่ สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ เปิดเครื่องครับ เปิดโหมด auto นะเนี่ยตัวเครื่องเริ่มทำงานแล้วนะครับ โอ้โห ค่าฝุ่นนี้ขึ้นไปที่แบบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เลยนะ สวัสดีครับ ผมอูจากร้าน Thai Superphone นะครับ วันนี้เราจะทำการรีวิวเครื่องฟอกอากาศจากค่าย เอ เจ กันครับนั่นคือเจ้าตัวนี้เลย AJ Purifier Air Max นั่นเองสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นโมเดลรุ่น เอ พี สองสองสอง นะครับผม ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เครื่องฟอกอากาศธรรมดานะ เพราะสามารถที่จะทำการเชื่อมต่อควบคุมการทำงานเนี่ยผ่านแอปในมือถือของเราได้ โดยใช้แอป Tuya หรือว่า Smart Life นั่นเองนะครับรวมไปถึงนะครับเราสามารถใช้แอป เอ เจ Smart Life เนี่ยในการเชื่อมต่อเพื่อทำการเซตค่าหรือว่าการตั้งค่าต่างๆได้ด้วยเช่นกันนะ ถือได้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยทำออกมาตอบโจทย์สำหรับคนที่ใช้แอป Tuya หรือว่า Smart Life ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ รวมถึงนะครับเจ้าตัว AJ Purifier Max เนี่ยยังให้การรับประกันมากถึง สอง ปีเต็ม โอ้โห มีศูนย์ซ่อมในไทยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอุปกรณ์ในกล่องนะครับหน้าตาเป็นยังไงฟังก์ชันใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับไปดูพร้อมกันเลยครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับของเจ้าตัว เอ เจ นะครับ Purifier Max เนี่ยก็มีด้วยกันทั้งหมด สอง อย่างนะครับ ก็คือคู่มือการใช้งานตัวนี้นะครับกับตัวเครื่องของเรานั่นเองนะ สังเกตได้ว่ารูปร่างหน้าตาดีไซน์เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ส่วนประกอบของเจ้าตัวเครื่อง AJ Purifier Max ตัวนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับในการบอกนะครับคุณภาพของอากาศอยู่ว่าดีไม่ดีแล้วก็แย่ขนาดไหนนะครับ โดยที่มีไฟทั้งหมด สาม สีก็คือสีฟ้านะครับคือดีนะครับ สีเหลืองคือปานกลางแล้วก็สีแดงเนี่ยคือแย่แล้วนะครับ ก็จะมีแถบตัวนี้วิ่งบอกให้เรานะครับผม ถัดมานะครับก็จะเป็นหน้าจอนะครับในการสัมผัสต่างๆนะเวลาที่เราใช้งานนะครับ รวมถึงเนี่ยบอกค่านะครับว่าตัวนี้ตัวเลขค่าฝุ่นอยู่ที่เท่าไหร่ด้วยนะครับ ปรับนะฮะความแรงลมนะครับ การต่อสัญญาณ Wi-Fi รวมถึงการแจ้งเตือนฟิลเตอร์หมดเนี่ยเราจะบอกที่หน้าจอตัวนี้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้งานง่ายมากไม่ต้องต่อผ่านแอป ก็สามารถที่จะใช้งานผ่านเจ้าตัวหน้าจอตัวนี้ได้อย่างง่ายดายเลยนะ ด้านล่างถัดมานะครับก็จะเป็นโลโก้ของ เอ เจ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นนะฮะพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีนะครับนี่ฮะสวยงามแล้วก็ค่อนข้างที่จะเรียบหรูดีไซน์ดีนะครับ ด้านล่างนี่ก็จะมีช่องนะครับในการดูดลมเข้าไปนะครับ แล้วก็ปล่อยออกด้านบนอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีช่องทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับผม ในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นช่องสำหรับหิ้วนะครับนี่เพราะฉะนั้นเวลาที่เรายกเนี่ยปกติเราต้องยกนี้ใช่ไหมไม่ต้องเลยเราสามารถยกได้ด้วยมือเดียวจากด้านหลังที่จับตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับในการตรวจจับค่าฝุ่นนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้เซ็นเซอร์อย่างดีเลยนะครับ เป็นแบบเลเซอร์ด้วยนะ แล้วก็ถัดมานะครับ ด้านล่างก็จะเป็นนี่ฮะช่องใส่ฟิลเตอร์ของเรานั่นเองนะครับผมอ่าเวลาที่เอาออกนะครับ ก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ปึ๊บอ่าโอเคนี่ครับเวลาดึงออกมาก็จะได้ฟิลเตอร์แบบนี้ขึ้นมานะครับสำหรับฟิลเตอร์ตัวนี้เนี่ยมีขนาดที่จะค่อนข้างใหญ่นะฮะพอสมควรเลยแล้วก็มีนะครับเรื่องของ การกรองเนี่ยถึง สาม ขั้นตอนด้วยกันนะครับ โดยที่ขั้นตอนแรกนะครับก็จะเป็น pre-filter นะ pre-filter เนี่ยจะกรองพวกเศษฝุ่นเศษผมนะฮะก้อนใหญ่ๆเนี่ยเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะดักจับฝุ่นต่างๆเนี่ยได้ตรงนี้เต็มเลยนะ ต่อมาชั้นที่สองนะก็จะเป็นแบบ HEPA filter นะครับช่วยกรองฝุ่นอนุภาคขนาดเล็ก รวมถึงพวก anti bacteria ต่างๆด้วยนะครับก็จะถูกกักนะฮะอยู่ที่ชั้น สอง นั่นเองนะครับถัดมาชั้นที่สามนะครับก็จะเป็น Active Carbon นะครับที่ช่วยในการกรองกลิ่นอะไรพวกนี้นะครับได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นนะครับเนี่ยฮะไส้กรองก็จะมีนี่เป็นรูๆข้างในนะฮะสามชั้นนะเห็นไหมข้างในก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับแล้วเจ้าตัวไส้กรองตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้นานถึง สองพันสองร้อย ชั่วโมงเลยนะครับเจ้าตัวเครื่องนี้มันจะมีนะครับการจับเวลาอยู่นะครับในตัวเครื่องว่าเราเปิดไปแล้วเนี่ยทั้งหมดกี่ชั่วโมง ถ้ามันถึง สองพันสองร้อย ชั่วโมงเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้โดยที่มันจะมีไฟแจ้งเตือนอยู่ที่ด้านหน้านะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยไฟแจ้งเตือนสีแดงจะขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้นะ เราก็เปลี่ยนไส้กรองตัวนี้โดยดึงออกมานะครับ จากนั้นเนี่ยก็ทำการกดนะฮะที่ปุ่มเพิ่มแรงลมนะฮะค้างไว้ เจ็ด วิ เพื่อเป็นการรีเซ็ตนะครับค่าชั่วโมงในการเริ่มต้นของตัวไส้กรองตัวใหม่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวไส้กรองเนี่ยใช้งานได้นานถึง สองพันสองร้อย ชั่วโมงเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าฝุ่นบ้านเราเนี่ยสกปรกเยอะสกปรกน้อยด้วยนะ ถ้าแกะออกมาดูนะครับแล้วเห็นแบบฝุ่นเยอะอย่างเงี้ยผมว่าก็เปลี่ยนไปเถอะนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้นะฮะอากาศที่บริสุทธิ์สดชื่นเสมอนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แบบนี้ครับผม อ่าเรียบร้อยครับ จากนั้นก็ใส่ตัวนี้เก็บเข้าไปได้เลยนะครับผมอ่าเรียบร้อยนะครับอ่าการใช้งานของตัวเครื่องนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะ ปุ่มแรกนี่นะครับจะเป็นปุ่มปรับเรื่องของความแรงลมนะครับ จะมีนี่ฮะโหมด auto นะครับโหมด high นะครับ แล้วก็โหมดตอนกลางคืนหรือโหมดเงียบนั่นเองนะครับ ปุ่มที่สองนะครับก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับผมนี่ฮะเปิดเครื่องปิดเครื่องนะครับผม ปุ่มที่สามนะครับจะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟ แอล อี ดี ด้านบนเพื่อที่บอกสถานะของตัวค่าฝุ่นด้วยนะครับ นอกจากที่จะมีตัวเลขด้านหน้าแล้วเนี่ยเราสามารถดูที่สีไฟตัวนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ โดยที่นะครับถ้าเราอยู่ในโหมดหลับนะฮะหรือว่าโหมดเงียบเนี่ยมันจะทำการดับให้เรานะครับ เพื่อที่ว่าเวลาที่เรานอนเนี่ยแสงจะได้ไม่แยงตานะ แต่ถ้าเกิดเราปรับเป็นโหมดนี่ฮะ auto ปุ๊บนะฮะ ดูนะครับหรือว่าโหมด High นะครับมันจะทำการติดให้ตลอดเวลานะ รวมถึงเจ้าตัวไฟเนี่ยครับมันก็จะทำการเปลี่ยนสีให้เรานะครับตามนะฮะค่าฝุ่นนะฮะก็คือมันจะมีทั้งหมด สาม สีนะครับ สีฟ้านะฮะสีเหลืองแล้วก็สีแดงนะครับ อย่างที่เราบอกไปนะครับนี่เดี๋ยวผมขอกลับมาที่โหมดเงียบก่อนนะ โอเค ปุ่มสุดท้ายนะครับก็จะเป็นปุ่มนี่ฮะสามารถตั้งเวลาได้นะครับสองชั่วโมง สี่ชั่วโมง แล้วก็สูงสุดคือ แปด ชั่วโมงให้มันดับการทำงานให้เรา auto นะครับรวมถึงนะฮะปุ่มสุดท้ายเนี่ยคือปุ่มในการรีเซ็ตสัญญาณ Wi-Fi ด้วยนะครับ กดค้างไว้ ห้า วินะครับ เพื่อทำการรีเซ็ตสัญญาณ Wi-Fi เวลาที่มันเชื่อมต่อไม่ได้หรือว่าเราต้องการที่จะเชื่อมต่อนะครับกับมือถือเครื่องอื่นก็สามารถกดค้างนะฮะเพื่อให้มีสัญลักษณ์ Wi-Fi แบบนี้กระพริบก็ได้นะครับ การเชื่อมต่อแอปของเจ้าตัวเครื่องฟอกอากาศ AJ Purifier Max ตัวนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งหมดเนี่ยสามแอปเลยนะ ก็คือแอป AJ Smart Life ของมันเองนะครับ หรือจะเป็น Tuya หรือจะเป็น Smart Life เนี่ยก็สามารถเลือกเชื่อมต่อใช้งานได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสอนวิธีการเชื่อมต่อกันนะครับผม อันดับแรกอย่างที่เราบอกไปนะครับ ก็ดูที่ไฟตัวเครื่องกันนะ ว่ามีสัญลักษณ์ Wi-Fi อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามีกระพริบอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะทำการเชื่อมต่อได้เลย แต่ถ้าเกิดไม่มีนะครับ ก็อย่าลืมกดปุ่มนะครับ ตัวตั้งเวลาค้างไว้ ห้า วินะครับ เพื่อทำการรีเซ็ต Wi-Fi นะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอปนะครับ Tuya หรือว่าแอป Smart Life นะครับ หรือว่าจะเป็น เอ เจ ก็ได้นะครับ อันนี้ผมลองใน Tuya ให้ดูนะครับ ว่าใช้งานได้ตามปกตินะครับ อันดับแรกเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถจะทำการเชื่อมต่อล็อกอินได้เลยนะครับ ถ้าเรามีอยู่แล้วเนี่ยก็กดเครื่องหมายบวกได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ย เลือกนะครับมาที่เครื่องใช้ขนาดเล็กในบ้านนะครับผม แล้วก็เลือกมาที่เครื่องฟอกอากาศ Wi-Fi นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ password ไปได้เลยนะครับ ว่าเราใช้ password อะไรนะครับ แล้วก็ตัว Wi-Fi ที่เชื่อมต่อเนี่ยต้องเป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เท่านั้นนะ นี่ฮะแล้วกดถัดไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็รอให้ตัวเครื่องนะครับ sync ข้อมูลเข้ามาที่มือถือของเรานะครับผม อ่าเรียบร้อยครับ พอ sync ข้อมูลเสร็จนะครับ เราสามารถตั้งชื่อได้นะ ว่าจะให้มันขึ้นว่าอะไรนะครับ แล้วก็ผมสมมติผมไม่ได้ตั้งแล้วผมก็กดเลย โอเค เสร็จสมบูรณ์นะครับ อ่าเรียบร้อย นะนี่ครับ แค่นี้นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็สามารถที่จะทำการควบคุมการทำงานผ่านแอปนะฮะในมือถือของเราได้แล้วนะ อันนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับ อันนี้เราใช้กับ iPhone อยู่นะ ที่ทำให้ดูนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะบอกหมดเลยนะว่าคุณภาพอากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ฮะ คุณภาพอากาศดี ฟิลเตอร์เนี่ยเราใช้ไปแล้วนะครับ เหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์ นี่ฮะ เขาบอกเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็ไม่ต้องดูที่เครื่องก็ได้นะ มาดูที่แอปตัวนี้ก็สะดวกดีนะครับ อ่า เนี่ยครับ ก็จะมีนะฮะ โหมดการใช้งานต่างๆให้เรานะครับ ซึ่งนะครับ เราสามารถที่จะกดเปิดปิดเครื่องได้จากตัวนี้ นี่ฮะ ปิดแล้วนะครับ เห็นไหม ก็จะขึ้น off แบบนี้นะครับ ถ้าเรากดเปิดปุ๊บ อ่า แค่นี้เองนะ ง่ายไหม ในการเลือกโหมดนะครับ เราก็สามารถปรับความแรงได้นะครับ นี่นะฮะ อันนี้ภาษาไทยมันอาจจะแบบแปลกๆหน่อยนะ ขึ้นคุณภาพสูงสองอันนะครับ ก็คืออันนึง auto นะครับ อันนึง high นั่นเองนะครับ หรือจะเป็นโหมดการนอนหลับแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ ผมตั้ง auto ไว้แล้วกันนะครับ รวมถึงอันนี้นะฮะ เป็นการตั้งเวลานะครับ ให้มันปิดนะครับ ก็ตั้งได้ สอง สี่ แปด ชั่วโมง อ่า นี่ครับผม ถัดมานะครับ setting นะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะตั้งนะครับ ให้มันเปิดเครื่องได้ auto ด้วยนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำการเชื่อมต่อแอปแบบนี้ครับ สมมุติว่าผมต้องการนะ ให้มันเปิดเครื่องนะครับ ตอนเรากลับบ้านนะ เรากลับบ้านประมาณหกโมงนะครับ หกโมงครึ่ง อ่า เพื่อที่ว่าให้ตัวเครื่องเนี่ยมันฟอกอากาศให้เรานะครับ ก็เนี่ยฮะ แค่นี้นะครับ มันจะทำการเปิดเครื่อง หกโมงครึ่งให้เรา auto แบบนี้เลยนะครับ จริงๆเนี่ยเราสามารถตั้งปิดได้มากกว่า แปด ชั่วโมงด้วยนะ เช่น ถ้าผมต้องการให้มันปิดนะครับ ตอน อ่า ผมสมมุติผมตื่นนอน หกโมงนะฮะ คือมันเกิน แปด ชั่วโมงใช่ไหม ตั้งแต่ หกโมงจนถึง หกโมงเช้าอ่ะ สมมุติอย่างนี้นะครับเราต้องการให้มันปิดก็กดบันทึกได้เช่นกันอ่านี่ฮะหลังจากที่เราตั้งแบบนี้เสร็จนะการทำงานของมันก็คือจะเปิดให้เรานะครับหกโมงครึ่งแล้วก็จะปิดให้เราตอนหกโมงเช้าอ่านี่ครับแล้วก็เราสามารถที่จะตั้งให้มันทำงานทุกวันได้นะครับแบบนี้หรือว่าจะตั้งแค่วันเดียวก็ได้นะก็แล้วแต่เลยนะครับ ตัวแสงนะครับก็จะมีให้เราเลือกด้วยนะว่าต้องการปิดแสงหรือเปล่านะครับเช่นแบบนี้นะครับเราปิดปุ๊บนี่ไฟข้างบนก็จะดับไปอ่านะฮะ แล้วก็ออนนะฮะเป็นแสงอ่อนๆตอนกลางคืนนะฮะหรือว่าจะเป็นความสว่างนะฮะสุดก็ได้เช่นกันนะครับรวมไปถึงนะครับเวลาที่เราเปลี่ยนไส้กรองเนี่ยเราไม่ต้องกดที่ตัวเครื่องก็ได้นะถ้าเราเชื่อมต่อแอปอยู่นะครับก็นี่กดตั้งค่าตัวกรองใหม่ก็คือการ reset filter ใหม่นะครับสามารถใช้งานได้อย่างที่เราบอกคือ สองพันสองร้อย ชั่วโมงหรือว่าดูจากตัวหน้าแอปนี้ก็ได้นะครับว่าคุณภาพของตัวฟิลเตอร์เนี่ยอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับอ่าอันนี้ก็ถือได้ว่าสะดวกดีมากๆเลยนะครับในการใช้งานนะครับสำหรับขนาดของห้องนะครับที่เหมาะสมของเจ้าตัวเครื่องฟอกอากาศนะครับ AJ Purifier Max ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ตารางเมตรนะครับและสำหรับความเร็วในการฟอกอากาศของเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับก็อยู่ที่ สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ถือได้ว่าฟอกอากาศได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ขนาดห้องเนี่ยก็เลือกเอาตามที่เราใช้งานนะครับให้พอเหมาะสมนะครับถ้าห้องใหญ่นะครับเราอาจจะต้องใช้สองเครื่องอะไรแบบนี้นะก็สามารถเลือกการใช้งานได้ตามความต้องการของเราเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองเปิดดูนะครับว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับผมปึ๊บเปิดเครื่องครับเปิดโหมดออโต้นะ เนี่ยตัวเครื่องเริ่มทำงานแล้วนะครับ นี่ โอ้โหค่าฝุ่นนี้ขึ้นไปที่แบบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเลยนะ อ่านะครับ เริ่มกลับมามองเห็นนะครับตัวเครื่องฟอกอากาศของเราแล้วนะครับ ใสแล้วนะแต่ว่าค่าฝุ่นนะครับยังรุนแรงอยู่นะครับตอนนี้ยังขึ้นเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าตัวเครื่องฟอกเนี่ยมันจะฟอกอากาศออกมาให้เราเหลือเท่าไหร่นะครับอ่าอุณหภูมิก็ค่อยๆลดลงมาแล้วนะครับนี่เจ็ดร้อยกว่าแล้วนะครับห้าร้อยกว่านี่นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่สองร้อยกว่าแล้วนะครับ อ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแล้วครับ นี่ฮะพอเริ่มนะครับอากาศเริ่มดีเนี่ย พี เอ็ม เริ่มน้อยนะครับมันก็ทำการค่อยๆลดนะฮะเรื่องของแรงลมให้เราออโต้แบบนี้นะครับ อ่านี่ค่าฝุ่นก็อยู่ที่ สามสิบสามแล้วนะครับอยู่ในเกณฑ์ดีและยี่สิบสี่นะครับ นี่ฮะพัดลมนะครับก็ทำการหมุนนะครับในโหมด เบาให้เราออโต้แบบนี้เลยนะครับอ่านี่ก็เป็นการทำงานนะครับของเจ้าตัวเครื่องฟอกอากาศ เอ เจ นะครับโอเคตอนนี้ก็ค่าฝุ่นนะครับลดลงมานะฮะเหลืออยู่ที่ สี่เท่านั้นเองนะครับนี่สองและอ่าโอเคก็ถือได้ว่าฟอกอากาศได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถฟอกได้จริงนะครับผม อันนี้นะครับก็จะเป็นการทำงานของตัวเครื่องนะครับมันจะทำการดูดอากาศนะครับเข้าไปให้แบบนี้นะครับ สามารถดูดได้รอบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะ นะแล้วก็จะปล่อยอากาศดีขึ้นมาอยู่ข้างบนให้เรานะครับอันนี้ทดสอบโดยการแบบจุดธูปนะให้มันมีควันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จะสังเกตได้ว่าอากาศนะครับก็ยังแบบเป็นใสๆอยู่นะแต่ถ้าเกิดเราปิดเมื่อไหร่นะสมมุติเราปิดเครื่องฟอกนะครับ นี่ฮะลองดูนะครับว่าเห็นไหม มันจะมีควันที่แบบเยอะมากเลยนะครับ นี่นะฮะขึ้นมาแป๊บเดียวควันเต็มนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราเปิดเครื่องฟอกนะครับ ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม เปิดฟึบ อ่าเนี่ยครับ ตัวอากาศนะครับก็จะกลับมาใสนะครับ ให้เราเห็นได้ถึงทะลุด้านหลังแบบนี้นะครับ แต่ว่าค่าฝุ่นก็ยังเยอะอยู่นะ เพราะว่ามันมีการจุดอย่างนี้ตลอดเวลานะ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นการทำงานของตัวเครื่องนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหาเครื่องฟอกอากาศดีๆสักหนึ่งเครื่องนะครับ เจ้าตัว เอ เจ นะครับ Purifier Max ตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยประกันศูนย์ไทยถึง สอง ปีนะครับ มีอะไหล่เปลี่ยนนะครับ ซ่อมในไทยได้อย่างรวดเร็วมั่นใจตามมาตรฐานของตัว เอ เจ เลยนะ รวมถึงนะครับตัวไส้กรองเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้นานถึง สองพันสองร้อย ชั่วโมงนะครับ กรองละเอียดถึง สาม ขั้นตอนด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับ พวกกลิ่นต่างๆ ฝุ่นต่างๆนะครับ PM สองจุดห้า พวกนี้สามารถที่จะกรองได้อย่างดีนะครับ รวมถึงฟังก์ชันการใช้งานนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบไม่ต้องเชื่อมต่อแอปนะครับ ใช้ที่หน้าจอสัมผัสเนี่ยก็สามารถทำงานได้อย่างง่ายและก็รวดเร็วนะครับ หรือถ้าเกิดใครต้องการล้ำๆนะฮะ ต่อแอปเนี่ยก็สามารถที่จะต่อแอปได้อย่างง่ายดายเลย แล้วก็ตั้งค่าให้มันเป็น smart home ได้อย่างสบายๆแบบที่เราทำให้ดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับผม และที่สำคัญที่สุดนะครับ คือเรื่องของราคานะครับ ที่ตัวนี้เนี่ยทำราคาขายมาเพียง สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ได้เครื่องฟอกอากาศที่ใช้งานกับห้องขนาด ห้าสิบ ตารางเมตรได้แบบนี้เนี่ยถือได้ว่าแบบคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ รวมถึงการรับประกัน สอง ปีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าเครื่องเสียหลังจาก หนึ่ง ปีไปจะซ่อมได้ไหมนู่นนี่นั่นนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้แบบยาวๆ แล้วก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับ เอาล่ะ ใครที่สนใจนะ ผมทำการทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ที่ด้านล่างนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปแล้วถูกใจก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่อง YouTube Channel ของเราไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆแบบนี้ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อากาศดีๆเราซื้อได้นะครับ